สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด2ตัวบนล่าง 4647 5657 8687 9697 ลาภผลพูนทวี งวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 3 6 7 เลขชุด2ตัว 31 35 38 61 65 68 71 75 78 แมงปองวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขชุด3ตัวบน 371 711 783 794 795 796 เลขชุด2ตัวบนล่าง 71 11 73 83 94 95 96 63 03 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด3ตัว 583 เข้า3ตัวบน ชุด2ตัว 83 เข้า2ตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ